คุณเคยเจอปัญหาคราบที่ทำความสะอาดยากไหมครับ เช่น คราบจาระบี คราบน้ำมัน น้ำมันดิน รอยเปื้อน สิ่งสกปรก คราบกาว หรือสารยึดติดต่างๆ สเปรย์ทำความสะอาดเครื่องจักรและเครื่องยนต์ WD-40 Specialist Machine and Engine Degreaser ออกแบบมาเพื่อช่วยขจัดคราบติดแน่น ทั้งบนเครื่องจักรและเครื่องยนต์ครับ เราไปดูวิธีการใช้งานกันครับ 1. ดับเครื่องยนต์ และปล่อยให้เครื่องเย็น 2. ปกคลุมพื้นที่และชิ้นส่วนที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ คาร์บิวเรเตอร์ และระบบอากาศเครื่องยนต์ ด้วยวัสดุกันน้ำ 3. เขย่ากระป๋องก่อนใช้งาน และฉีดสเปรย์ให้ชุ่มทั่วพื้นผิวที่ต้องการทำความสะอาด เช่น พื้นผิวที่ปกคลุมด้วยสิ่งสกปรก หรือพื้นผิวที่มีคราบไขเกาะอยู่ 4. แปรงบริเวณที่ต้องการเน้นทำความสะอาด หรือบริเวณที่คราบฝังแน่น แล้วใช้น้ำล้างออก 5. นำวัสดุกันน้ำออก สตาร์ทเครื่องยนต์ และปล่อยเครื่องยนต์ให้ทำงานประมาณ 10 นาที เพื่อช่วยให้เครื่องยนต์แห้งเร็วและทั่วถึง และ 6 นะครับ ใช้น้ำมันอเนกประสงค์ WD-40 Multi-Use Product เพิ่มเติมเพื่อไล่ความชื้น และปกป้องชิ้นส่วนหลังทำความสะอาดครับ WD-40 Specialist Machine and Engine Degreaser เป็นตัวช่วยที่ทำความสะอาดได้อย่างรวดเร็ว สามารถล้างน้ำและเช็ดออกได้ง่ายมาก ๆ เลยครับ Next Level Pro ประสิทธิภาพเหนือระดับสำหรับมืออาชีพ